สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดู รถดำเดก้าหน่อยครับผม เมื่อเช้านี้ก็ เพิ่งทำแต่งวาล์ว ใส่สปริง ของช่างโมดมาครับ ต่างกันเลยครับผม เดิมๆกับ ตั้งวาล์วใหม่นี่โอ้โหแรง เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเดิมๆนี่ออกตัวดับนะครับผม แต่ตั้งวาล์วตั้งอะไร โอ้รู้สึกว่าแรงดีมากครับ ออกตัวก็ดีครับผม ออกตัวก็ ดินหนืดๆนี่วิ่งดีครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าน่าจะประหยัดน้ำมันด้วยครับ เพราะว่า เดินรอบเครื่องยนต์เบาครับผม ไม่ต้องใช้อัตราเร่งที่ มากเกินไป นะ ความคิดส่วนตัวนะครับผมนะครับ มาดูครับผม โอ้โห <laughs> นิ่มนวลมากครับ เบาวิวเลย
เบาเลย
เบาเนาะ
เบาค่ะ
ไม่ต้องเร่งเลย เอา นี่ครับ ต่างกันเยอะเลยนะลุง แต่ก่อนนี่ต้องเบิ้ลใช่เนาะ
ก่อนเปิดเร่ง
เบิ้ลจนคราดโอ้โห
หม้อสุด ต้องการช่วย
อันนี้แทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยเนาะ แต่นิดเดียวครับ เนี่ย แต่ทรงช่วยแค่ ตอนดินหนืดๆนะครับผม นี่นี่นี่โอ้ กำลังเครื่องนี่แรงเกินเพลาครับ <laughs> แรงเกินเพลา เจอดินหนืดๆนี่ กระชากนี่ไม่ได้เนาะ
กระชากไม่ได้
กระชากไม่ได้ ถ้ากระชากนี่จบเลยครับ นี่ครับ ดินก็นุ่มๆลื่นๆนี่แหละครับผม แต่ก็พอวิ่งได้อยู่ครับ เดี๋ยวมันจะมีจุดตรงจุดนะจะเป็นจุดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูครับผมช่วงขึ้นเนินนะครับ ว่าจะ ต้องใช้แรงเยอะขนาดไหนครับผม ปกติขึ้นไม่ได้เนาะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เลยครับเครื่องดับ แต่เครื่อง210เนี่ยเขาขึ้นได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ของเราเนี่ยเดี๋ยวลุงจอดก่อน เดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องข้างหน้าครับผม นี่ครับ สภาพพื้นที่ นี่ครับ ถ้าเดิมๆนะครับผม ไปไม่ได้เลยครับผมถ้ารถยังไม่ได้ ตั้งวาล์วใหม่นะครับ อันนี้ เนี่ย มา นี่ครับลองดินหนืดเลยครับผม โอ้ ปกติต้องเบิ้ลแรงกว่านี้ครับผมจนคลัตช์ไหม้เลยนะครับ แต่อันนี้ถือว่า แรงดีครับผมแรงดี โอ้โห เนี่ย <laughs> โอ้ แต่ส่งเนาะ
แต่ส่งใส่นิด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 
หยอดเลย ปกติแต่ก่อนนี่เหยียบจนมิดคันเร่งเนาะ
ครับ
โอ้โห ดับเนาะ ไม่สุด
แล้วกำลังไม่ส่ง
กำลังไว้ส่งต้องตั้งลำวิ่งมาเลยใช่ไหม นี่ครับ คลิปนี้ก็ มาทดสอบนะครับผมหลังจากที่เรา ตั้งวาล์วนะครับตั้งวาล์วเครื่องยนต์นะครับ ช่างโมทย์วาล์วซิ่งสปริงโต โอ้ คิวของพี่แกก็ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับผมคิวยาวครับ ถ้าจะโทรวันนี้เนี่ยยาววันนี้พรุ่งนี้เลยไม่ได้ครับผม ต้องรอคิวหลายอาทิตย์ครับผมเป็นเดือนก็มีครับ พุ่งดีมากครับ กระโดดเลยเนาะ เนี่ย
ครับ
ฮึบฮึบฮึบเลยอ่ะ
ต่อมันโดดช่วย
ภาวนามันฮึบเลย ใครไม่เชื่อก็มาดูได้ครับผมมาลองดูได้ครับ สำหรับรุ่น195ครับผมส่วน210ของคอมเร็วอะไรก็น่าจะเขาจะแรงกันแล้วแหละ ใช่ไหม ไอรุ่นใหม่ๆก็น่าจะแรงอยู่แล้วเนาะ
แรง
เครื่อง200แล้วน่ะ แต่ของเรา195นี่มันไม่ได้เนาะ ต้องแต่งนี่แหละถึงจะคุ้ม นี่ครับ กระโดดเลยครับผม <laughs> เหมือนรถเกี่ยวเลยเนาะพึบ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 เครื่องยนต์อ่ะ คันเร่งไม่ต้องแตะเลย โอ้ยไทยจิน จังขับนี่เพราะว่าเพลาขาดแน่นอนแหละ
ชากคอขาด
กระชากเลยแหละไอ้มอนั่นอ่ะ ตอนนี้ก็ วิ่งถนน เส้นหลักแล้วครับ การวิ่งถนนประเภทนี้ก็เหยียบไปแรงก็ขึ้นดีครับ เวลาเหยียบคันเร่งไปมันก็ออกตัวดี ไม่อืดเหมือนแต่ก่อนเนาะ
ไม่อืด
เหยียบไปออกตัวพุ่งเลยครับ
ออกตัวปุ๊บ
แต่ก่อนเด็กก็จะเหยียบได้นะโหอืดจ้ะเนาะ เบ่งจน
เร่ง กินน้ำมัน
เร่งกินน้ำมันอ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วครับผมเริ่มลงตัวแล้ว